ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่มีทางหายไปจากโลกนี้คือการสื่อสารค่ะ การสื่อสารไม่ว่าคุณจะสื่อสารกับคนที่ทำงานกับคนที่บ้านโดยเฉพาะตอนนี้ที่เราจะอยู่ที่บ้านด้วยกันมากขึ้น เราจะสื่อสารยังไงให้เป็นที่รัก หรือแม้กระทั่งเราต้องสื่อสารกับหัวหน้างานเราแม้กระทั่งเราจะ WorkFromHome เราก็ยังคงต้องสื่อสารกันอยู่ถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะวันนี้คลาส Communication ที่ Kru-Ngor ทำเป็นคลาสออนไลน์นะคะ รวมทุกกระบวนท่าของการสื่อสาร ครบองค์ประกอบโดยใช้ Bridge Model เป็นโมเดลที่ Kru-Ngor คิดค้นขึ้นมา ในการสื่อสารที่ทำให้เข้าไปถึงหัวใจของผู้ฟังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทางยังไง การพูดให้ตรงประเด็นทำยังไง ลดความขัดแย้งทำยังไง วิเคราะห์คนฟังทำยังไงนะเรียกว่าคลาสนี้เป็นคลาสนะคะที่ Kru-Ngor ใช้สอนอยู่เป็นประจำออฟไลน์นะคะ เหมือนกับที่มาเรียนกับครูตัวต่อตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ให้ทุกคนได้สามารถฝึกฝนและเป็นผู้มีศิลปะในการสื่อสารสำคัญมากๆค่ะ ของที่อยู่ในหัวของเราของที่อยู่ในใจของเรา มันจะไม่ส่งไปถึงผู้ฟังได้เลย ถ้าเราไม่มีสะพานเชื่อมที่ดี มาเจอกันได้ในคลาสออนไลน์ Communication การสื่อสารเพื่อเป็นที่รักค่ะ